เทคนิคของคนที่หน้าเป็นสิวก็คือเหมือนมันจะต้องมีความละเอียดแบบแต่ละขั้นตอนอะก่อนกูจะออกจากบ้านได้นี่ก็คือโอเคนั่งอยู่นาน
ขอเผือกหน่อย ขอเผือกนิดนึง นิดนึง ขอเผือก ขอเผือก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่วงขอเผือกหน่อย EP นี้นะคะ มาเรื่องของความสวยความงามกันบ้าง เพราะว่าเราพาองค์แม่มาเลยนะคะ
อืม
ก็คือเราจะพาเมลมาสอนทุกคนเป็นทริคเทคนิคการแต่งหน้ากลบสิวแบบที่เรียกได้ว่าเนียนไม่ไหวแล้ว
อืม เออใช่เนียนมากเนียนแบบสุดปังคือพูดง่ายๆว่าเข้าร้านหมอไปกดสิวหมอหาสิวไม่เจอถ้าไม่เช็ดหน้า
ก็คือเนียนมากแบบสมมติว่าขึ้น before กับ after มาทุกคนจะเห็นเลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมาก เราจะสอนเทคนิคลงผิวให้ดูเนียนไม่โป๊ะเลย แล้วก็มีความเป็นงานผิวที่ปกปิดได้แบบมิดมากๆ
เออ
เราก็เลยอยากจะขอเทคนิคของนางมาในช่วงนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน ว่ามีเทคนิคอะไรมาบอก แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนปะ
อืม เออใช่เพราะมันจะเป็นพวกรอยดำรอยแดงสิวที่ยังบางทีเราอยู่ในช่วงแบบ process การรักษาอย่างตอนนี้คืออยู่ในช่วงเลเซอร์เออมันก็ตอบโจทย์นะ
โอเค งั้นไม่พูดมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยป่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นถามเพื่อนก่อนคือสำหรับเทคนิคของการกลบสิวอะมันจะเป็นเทคนิคค่อนข้างเฉพาะใช่ไหม
อืม อืมใช่ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่กูใช้แล้ว
คือเป็น
work ไงก็เลยอยากแชร์เอออ่ะทั้งวันปะล่ะที่เห็นอะ
คือทนทั้งวัน ทั้งวันทั้งวันจริงแบบคือของกูอะพอแต่งไปแป๊บนึงมันก็จะแบบมันก็จะหลุดออกไปแล้วเว้ย
ไหลๆแล้วมันก็จะเห็นว่าเป็นรอยดำ
ใช่แต่ของมึงอะคือกริบมาก
ก็สมมติว่าไปออฟฟิศมีคนทักว่าเฮ้ยหน้าดีขึ้นรอยเซิร์รอยสิวหายกูก็ไม่กล้าพูดไงว่าคอนซีลเลอร์กูดีรองพื้นกูดี
อ่ะโอเคงั้นอ่ะอุปกรณ์ก่อนมีอะไรบ้าง
จริงๆอุปกรณ์ก็คือทั่วไปเลยเหมือนที่เพื่อนๆทุกคนใช้นั่นแหละก็คือมีคอนซีลเลอร์มีรองพื้นมีแป้งแต่ว่าเทคนิคหลักๆก็คือจะแต่งหน้าเป็น layer ก็คือสมมติหน้าออกไปก็ประมาณ 3-4 layer คนตบไม่เจ็บอะมึง
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยมา ใหญ่มาก
ปกติทา primer ปะ
อะไรนะไม่ทา
ทา primer ปะอ่ะอย่างแบบเราเป็นคนหน้าแห้งมากเราก็จะทา primer ที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเพราะว่าไม่งั้นอะถ้าเกิดหน้าแห้งมากๆเวลาแต่งไปมันก็จะ crack อะแบบหลุดเป็นร่องอะไรเงี้ยถ้าใครที่แบบเป็นสาวๆหน้าแห้งก็แนะนำว่าต้องบำรุงผิวให้ถึง
แล้วปกติเวลามึงเป็นสิวมึงเป็นสิวใหญ่ปะ
ใหญ่มากคือเป็นสิวแบบอยากให้ insert ภาพอะ แบบหนองนี่ปะทุไหลแบบโอ้สามารถหาได้ตามคลินิกที่หมอแพ้นะมึงน่ากูแต่ว่า
คือไม่คือหน้าเมลจะเป็นคนที่เป็นเหมือนสิวมันเหมือนมันแพ้มาปะ
ใช่เป็นสิวแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วทุกคนดูพอมันหายมันก็จะเป็นคราบแบบรอยดำรอยแดงอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างชัดมันอาจจะทำให้หลายๆคนอะสูญเสียความมั่นใจตอนแรกก่อนจะแต่งหน้าเป็นกูก็เสียความมั่นใจนะแบบพอเป็นปุ๊บก็คือโอ้ยอย่าได้ออกอย่าได้หาออกบ้าง
แต่ช่วงนี้คือทุกวันนี้คือเนียนมากเลยนะ
เนียนเหมือนกูหน้าหายแล้วแต่จริงเปล่า ขั้นตอนแรกก็ลง skincare ไปอย่างที่บอกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะตามด้วย primer คือ primer เราเป็นคนหน้าแห้งเราก็จะใช้สูตรที่มันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นก็จะเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์
อันนี้ของ
ของ Smashbox
แต่ถ้าคนผิวมันอาจจะใช้เป็นแบบว่าที่ควบคุมความมันเนาะ
ใช่คืออันนี้เราจะแต่งหน้าด้วยกันแบบ 3-4 layer คือรอให้ layer แรกแห้งก่อนใช่ป่ะแล้วก็เอา layer 2มาโปะก็คือโปะแม่งไปเรื่อยๆจนกว่าหน้ามึงจะกลายเป็นแบบหน้าที่ layer ที่มึงเรียบเนียนพอใจ
อ๋อโอเคอ่ะงั้นเริ่มกันเลยเริ่มกันเลย
เอออ่ะไป อย่างตอนช่วงที่เป็นสิวแบบปูดๆอะสิวอักเสบสิวหนองที่มันเม็ดใหญ่ๆอะแล้วมันนูนขึ้นมาอันนั้นอาจจะชอบใช้คอนซีลเลอร์แบบที่มันเป็น ครีมอะที่เป็นพวกกระปุกหนืดๆเพราะว่าถ้าเกิดสิวมันโตขึ้นมาแบบหัวใหญ่ๆมากๆอะรู้สึกว่าพอเอาอันเนี้ยแตะไปอะมันก็จะแบบชอบหลุดใช่ป่ะเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นส่วนที่นูนขึ้นมาของหน้าไงแต่อย่างช่วงเนี้ยก็ไม่มีใช่ป่ะก็เลยใช้เป็นแบบน้ำๆเหลวๆเหลือเป็นรอยแต่รู้สึกว่าไอ้พวกรอยอะคอนซีลเลอร์ที่เป็นเหลวๆอะมันค่อนข้างแบบฉาบได้ดีกว่ากูใช้คำว่าฉาบแล้วกันกูไม่ทากูฉาบ
ตอนนี้ก็คือจะเหลือเป็นรอย อันนี้เราใช้เหมือนกันเลยเอาของ Hourglass
อันนี้ดีมาก
เห็นว่าบอกแล้วว่า the best
ดีดีดีอ่ะรอยอย่างงี้ใช่ปะก็ใช้ความละเอียดอ่ะมึงก็คือ
อันนี้มีก็มีตรงนี้เนาะ
กูแต้มทุกจุดที่มันเป็นอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้กูแต้มหมดเลยนะที่เป็นจึ๊ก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 อ่ะ
หรอ
คือจริงๆกูก็ไม่ได้เหมือนใช้คอนซีลเลอร์กูเหมือนใช้รองพื้นอ่ะมึงกูแต้มทั้งหน้าเลยอ่ะ <laughs> โอเคเนาะไปเยอะแล้วเนาะ
อ่ะนี่คือแม่ทางหน้า
แล้วก็ เธอทั้งหน้าก็บอกแล้วว่าคอนซีลเลอร์กูก็เหมือนเป็นรองพื้นแหละแต่เฮ้ยอันนี้มันราคาสูงใช่ป่ะแต่ว่ามันใช้ได้นานอยู่นะนี่คือเดือนนึงแล้วยังไม่หมดขนาดฉาบขนาดเนี้ยแล้วก็เลือกสีเข้มกว่าหน้าเรานิดนึงแบบเบอร์นึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนฉาบไปข้างในแล้วก็เหมือนเป็นการลงปูนสีเข้มอะกูแต้มขนาดนี้กูอยากจะซื้อยกลังเนี่ยก็คือจะแต้มทุกจุดที่มีสิวโอเคป่ะเกลี่ยตรงตาก่อนเพราะว่าตรงตามันเป็นส่วนที่แบบเราไม่ได้อยากให้มันหนามากแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันแห้งแบบแห้งจนกรังเพราะว่ามันจะตกร่องได้ง่ายแต่ตรงไหนที่เป็นสิวแบบหนักๆรอยดำเข้มๆอ่ะเดี๋ยวจะทิ้งไว้แป๊บนึงให้มันกึ่งๆเกือบแห้งก็คือแบบให้มันเกือบแห้งมันจะได้เหมือนแบบมันติดแบบเข้าไปแล้วอะมึงเก็ตป่ะแต่อย่างถ้าสมมติว่าตรงไหนที่ไม่ต้องการให้มันตกร่องอ่ะใต้ตาข้างปีกจมูกอะไรเงี้ยจะทำก่อน
อ่ะโอเค เออจริงใช้ได้นานมาก อ๋อ
แต่อย่างพวกเนี้ยที่มันเป็นรอยแบบเข้มๆอ่ะก็คือทิ้งเอาไว้เลยแต่อย่างพวกฟองน้ำอ่ะก็คืออย่างที่บอกใช้อะไรก็ได้เลยนะแต่เราไม่ชุบน้ำเลยอ่ะเราเอาแบบแห้งๆเลยอ่ะแบบให้มันแบบแน่นมันต้องแน่นอันนี้ก็คือ tap เบาๆเทคนิคเลยนะคืออย่าไปกดแรงไม่งั้นเรารู้สึกว่าไอ้ฟองน้ำมันจะดูดอีเนี่ยออกไปแทนที่มันจะติดหน้ามันก็จะไปติดอันเนี้ยแต่หมายว่าความยากของกบสิวอะมันคือแบบมึงเคยเป็นแบบเวลาบางคนที่กบหนาเกินอะแล้วหน้ามึงกลายเป็นขนมเค้กอะ
เออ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 
กูไม่ได้พอ step ที่1เสร็จ step ที่2ก็จะเป็นรองพื้นรองพื้นอะสำคัญมาก
โอเค
ต้องเลือกแบบที่มันไม่แห้งเร็วเกินไปจะต้องเป็นแบบเหลวๆเลยอย่างอันเนี้ยวิธีการดูว่าเหลวไหมก็คือ
ใช้ของอะไร
อันนี้ใช้ของอามานี่ดี
อันนี้ของบีน่าใช้ Hourglass เหมือนกัน
อวกาศก็ดีนี่ก็คือเทคนิคการกลบสิวก็คือยิ่งเลือกให้มันแบบโคตรเหลวก็จะดีมากเหมือนเราเอาแบบเจลปาดหน้าแล้วก็นี่นะคะก็จะ tap ตรงช่วงที่เป็นสิวก่อนใช่
แท็บเหรอ
tap ตรงช่วงที่เป็นสิวก่อนเบาๆแล้วก็แต่งหน้ากลบสิวว่าต้องแบบใจเย็นๆอะ รีบไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอให้ชั้นแต่ละชั้นมันแห้งไง
ใช้มือได้ป่ะได้
ได้แต่ว่าแค่รู้สึกว่า บางทีอะใช้ฟองน้ำแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพอใช้มือบางทีเราตบแรงตบไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย
แต่คืออันนี้ก็คือเน้นกดตรงที่เป็นสิว
ใช่ก็คือจะเริ่มที่สิวก่อนเลยเห็นปะยังไม่ทันลงตรงอื่นเลยอะก็คืออย่างตรงนี้เป็นสิวเยอะแต่อย่างบางคนอาจจะเป็นสิวที่หน้าผากเยอะก็เริ่มที่หน้าผากก่อนเงี้ย ก็คือจัดไป
เป็นผู้หญิงเนี่ยมันยากนะคะคุณค่ะ
ยากก็กูจอจากบ้านได้ถ้ามาบอกกูปุบปับอันนี้คือสาเหตุที่เวลามึงชวนกูปุบปับแล้วกูบอกไม่ดวกอ่ะกูสร้างชั้นหน้าไม่ทัน <laughs> เวลาสมมติมึงบอกฮัลโหลออกมาว่าอีกชั่วโมงเงี้ยมึงแต่งไม่ทันหรอ1 ชั่วโมงก็คือไม่ทันกูสร้างชั้นหน้ากูแห้งไม่ทัน เหมือนฉาบแล้วมันไม่แห้งดีอะทุกคนก็เดี๋ยว
ไม่แล้วเวลามึงมีสองลุคคือลุคอะไรนะ
อีเมล
อีเมลคือ
ก็คือหน้าเมื่อกี้ที่มึงถ่ายไปอะ
แล้วคุณเมลอะ
เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วแปลงร่างเป็นคุณเมล
ก็คือรอให้แห้งแป๊บนึง
ใช่รอให้แห้งแบบนึงระหว่างรอมึงก็ไปกินข้าวรอก็ได้นะรอเล่นแล้วนะ
อ่ะงั้นมึงรอไปก่อน
เนี่ยเสร็จแล้ว
หุยเนียนสัตว์
ยังไม่เนียนสำหรับกูอันเนี้ย
ยังไม่ได้ต้องอีก
ยังไม่ได้ต้องอีกคืออันเนี้ยจะแต่งหน้าให้ทุกคนดูแบบเหมือนแต่งแบบเวลากูไปงานเลยที่แบบว่ากล้องจ่อหน้าเราเราถ่าย portrait เราถ่ายครึ่งตัวคือ zoom in zoom out กูรอดหมดอ่ะ
อืม
อันเนี้ยทุกคนอาจจะมองว่าเนียนแล้วแต่สำหรับเราก็คือยัง
โอเคกูยอมแล้ว
ไปอีก
มา
อันชั้น3ใช้คอนซีลเลอร์กลบสำหรับคนที่เป็นรอยเยอะๆอย่างอันเนี้ยเวลาซูมเข้ามาจริงๆมันก็จะแบบมีรอยดำที่มันยังใหญ่ๆอยู่เห็นปะก็จะเป็นแบบเฉพาะจุดจริงๆที่มันยังดำอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอเคนี่ประมาณนี้เราก็รอแป๊บนึงเราต้องรอนิดนึงถ้ามันเป็นพวกรอยดำอ่ะมันจะไม่เหมือนพวกการเกลี่ยบริเวณที่เป็นพวกใต้ตาที่กลัวตกร่องต้องรีบ
อ่า
tap อะไรเงี้ย
นี่คือแบบไอเมลมันเป็นแบบเจ้าแม่ของการแบบในกลุ่มอะคืออีเมลเป็นเจ้าแม่ของการแต่งหน้าที่แท้ทรู
ละเอียด
คือมันละเอียดมากมันใช้เวลาแต่งแบบมันเป็นคนละเอียดมากอะเรื่องแต่งหน้าซึ่งคนอื่นอะก็คืองูงูปลาปลาไอเมลจะเป็นคนที่เป๊ะมากก็เลยอยากเอามาแชร์เทคนิคให้ทุกคนดูว่าแบบเฮ้ยมันมี trick ยังไงเพราะส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง Amazing แบบวันนั้นไปทำหน้าแบบพี่ที่ร้านทำหน้าก็บอกว่าแบบเฮ้ยมัน
หน้าเนียนมากมาทำสิวทำอะไรพอกูล้างเท่านั้นแหละ
เออ
มึงทำตลอดไป
<laughs> เราบอกว่ามึงทำตลอดไปเถอะ
เออเออเออ
เนี่ยอ่ะเสร็จแล้ว
อ๋อโอเคโอ้ยเนียนจริงว่ะมึง
เนียนปะ
เนียน กรุ๊ปเลย
เนียน
เนียนเนียน
อันนี้คือจะเสร็จแล้วสำหรับเป็น everyday look ที่ไม่ได้ซีเรียสมากแบบแต่งทุกวันกรุบกริบไปคาเฟ่แต่ถ้าไปงานอ่ะก็จะรองพื้นอีกนิดนึง
อืมอืม ฮะ
จริงๆเหมือนจะเป็นการรองพื้นแต่ว่าจะ tap เห็นป่ะทุกชั้นอ่ะจะ tap บางมากๆเหมือนใช้น้อยอ่ะก็คือจะรองพื้นอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
ก็คือแกเห็นป่ะตอนชั้นก่อนหน้านี้
อืม
เรารองพื้นแต่เราไม่ได้รองทั้งหน้า
อืม
เราจะลองเฉพาะตรงที่แบบมันเป็นรอยสิวเยอะจริงๆอย่างพวกหน้าผากเราก็แทบไม่แตะเลยเพราะเราเป็นน้อยคางเราก็แทบไม่เติมเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าวันที่ไปงานแบบต้องการความแบบเรียบกริบเรียบเนียนอย่างเงี้ยก็จะอีกชั้นหนึ่งให้แบบทั้งหน้าอันนี้ก็จะ tap แบบปกติทั่วหน้า tap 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 ไปอะไรเงี้ยใช่อันนี้ก็คือชั้น4ถ้าไปงานแต่ถ้าไม่ไปงานก็3ชั้น
โอเค
โอเคปะ1กลุ่มปะ
หนึ่งกลุ่ม
ตกใจปะเรียบร้อย
สุดท้ายขั้นตอนสุดท้าย
ก็คือหลังจากที่รองพื้นเสร็จใช่ไหมเราก็จะพักหน้าแบบนึงอย่างเงี้ยก็คือนั่งแบบพัดพัดพัดให้มันแบบแห้งแบบเราไป tap มันจะไม่ติดออกมาเยอะก็จะพยายามแบบให้มันแห้งที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นนะ blush on เนื้อครีมอ่ะก็จะลงขั้นตอนนี้แหละต่อเลย blush ครีมครีมกดเท่านั้นห้ามลากห้ามแบบห้ามขูดเพราะว่าเราอ่ะโปะเข้าไปแล้วเราต้อง tap เท่านั้นเนี่ยเราก็จะ tap เบามากเห็นปะกูแต่งหน้าเบามากเลยนะดูดิ
แล้วที่เหลือก็ข้ามขั้นตอนไปเลยว่าพวกตอนพวก
ก็คืออันนี้จะเป็นครีมก่อน พังเจ๊งเหมือนเราจะใช้ blush แบบครีมแล้วก็กดเข้าไปเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนการที่แบบไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไปปาดไม่ต้องไปเกลี่ยมันเพราะเราไม่อยากเกลี่ยใช่ป่ะเราก็จะกดเงี้ยให้เป็นเหมือนผิวสุขภาพดีเป็นการสร้าง layer ให้หน้าอีกชั้นหนึ่งหนานุหน้ากูเนี่ย
เออดูสุขภาพดี
ถ้าใครชกตอนนี้ก็คือกูไม่เจ็บ
อันนี้ก็ดูสุขภาพดีขึ้น
ใช่สุขภาพดีขึ้นเห็นป่ะก็จะแบบ tap แต่ว่าเบามากคือแบบทุกคนอันนี้ต้องเบาจริงๆนะได้ปะนี่ก็จะใช้ blush on แบบที่เป็นแบบครีมครีมเลยแต่มันจะมีเคล็ดลับนิดนึงคือตอนที่เรา tap blush อะพอมันเป็นเนื้อครีมเหมือนกันอะถ้าตรงไหนที่เราเป็นรอยสิวเยอะๆอะเราจะไม่ tap ตรงนั้นเพราะว่าพอเราไป tap อะมันจะทำให้แบบเหมือนชั้นตรงนั้นที่เรารองไว้อะมัน มันเหมือนหลุดอะ get ปะก็คือตรงไหนถ้าสมมติเป็นแบบเม็ดใหญ่ๆแล้วมันแบบทำตรงนั้นกลบยากมากอย่างเงี้ยก็จะไม่ tap เลยผ่านไปเลย ทีนี้ก็จะเซตทั้งหมดด้วยแป้งที่เป็นแบบ translucent powder แบบบางแบบผงๆเลยนะ แล้วก็ใช้แปรงใหญ่ๆเลย ไม่ถูด้วยนะ tap คือข้อดีของ translucent powder อะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนานะคะ เพราะว่ามันอะบางมากแล้วมันก็เบามาก คือเรา tap ไปเลยอะมันไม่หนาอยู่แล้ว แต่ว่าเมย์ก็จะเคาะๆกับฝาไว้นิดนึง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแต่ง step อื่นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู finish look พร้อมกันนะคะ ว่าหน้าเราจะเนียนกันขนาดไหน
จะเปลี่ยนไปอีกคนนึงหรือเปล่าไป
เจอกับคุณเมล 3 2 1นี่ค่ะคุณเมลของเรานะคะมาแล้วนะคะ องค์แม่ลงแล้วประทับแล้วในร่างจะจิกทำไมองค์แม่ประทับแล้วนะคะสำหรับในร่างคุณเมลนะคะ ก็ขอเผือกหน่อยรอบนี้จะพามาเผือกเรื่องของการแต่งหน้าความสวยความงาม ซึ่งเราอาจจะทำได้ไม่ละเอียดมากเราก็เลยชวนเพื่อนที่เป็นกูรูที่ไปไหนก็จะต้องมีแต่คนถามว่าแต่งหน้ายังไงเฮ้ยแต่งหน้าสวยจังเลย
สิวหายแล้วหรอผิวหน้าดีขึ้นเวลาไปหาหมอสิวเขาก็จะถามว่า
มาทำไมลูกมากดอะไรไม่มีให้กด
แต่พอกูเช็ดหน้าปุ๊บโอเคกดยับกูโดนหลายพันโอเค
อ่ะก็นี่แหละค่ะเราก็เอา trick มาฝากนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่ดูที่ช่องเราอยู่เนาะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็น trick ที่แบบเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเนาะ
ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจเราถ่ายรูปสวยขึ้นหน้าเราเนียนขึ้นอะไรเงี้ย
ก็แนะนำนะคะว่าถ้าใครมีปัญหาเดียวกันแบบรอยดำรอยแดงรอยสิวเยอะ หรือว่าเป็นแบบปัญหาแบบรอยต่างๆเนี่ยลองเอา trick ของคุณคาราเมลนะคะ ไปกดดูนะคะ ก็จะได้เป็นลุคองค์แม่ประทับแบบนี้ มีอะไรฝากไหม
ก็ประมาณนั้นแหละก็คือหลักๆ ก็คือเลือกคอนซีลเลอร์เลือกรองพื้นให้เป็นเบอร์ที่เหมาะกับหน้าเรา แล้วก็สภาพผิวแบบขั้นตอนการบำรุงอ่ะก่อนจะมาทำแต่งหน้ามันก็สำคัญมาก
โอเค ก็ตามนั้นนะคะทุกคนก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์